สตรองมากดาราสาวดังคนนี้มีรถตู้หรูสมฐานะแต่ขับเองไม่มีคนรถ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับได๋ ไดอาน่า จงจินตนาการ เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน นับว่าเธอนั้นเป็นตัวท็อปของวงการก็ว่าได้ และแน่นอนครับ พูดถึงดาราตัวท็อปหลายคนก็ต้องเข้าใจว่ามีคนขับรถให้ แต่สำหรับสาวไดเธอสตรองมากครับ ไม่มีคนขับรถ ล่าสุดขับรถตู้หรูสีดำด้วยตัวเอง โดยทางด้านก้องปิยะ โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @ก้องปิยะ เผยช่วงที่สาวไดขึ้นรถกำลังจะขับรถออกไป พร้อมบอกว่าไม่มีคนรถค่ะ ขับเองค่ะ พร้อมระบุแคปชั่นว่า แฮชแท็กก้องแอบดู แฮชแท็กก้องขอเผือก พิธีกรสาวสวย แฮชแท็กไดไดอาน่า @ไดไดอาน่า คันรถอะไรกลับบ้านค่ะ แฮชแท็กชันอิสระ แฮชแท็กอิสระสาทร แฮชแท็กดีอิสระสาทร แฮชแท็กเรื่องนี้ต้องดู ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ